อะไรที่มันของไรนี้
สวัสดีนะคะบ่มี
มันหลุดมา
สวัสดีนะคะมาพบช่องน้องอันดามันอีกแล้วนะคะ
อะไรเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ววุ่นวายกันอะไรสองคนนี้
ตัวอะไร อะไร ไม่ให้หรอก ไม่ให้ทำไง ไม่ต้องมาจุบเลยไม่ต้องมาจุบ อะไรไม่ให้
หุดตีเลย ไปสายดูดู
เงาะ เงาะจะกินอันนั้นไหมมะม่วงมะม่วงไปเอาในรถไปเอาในรถไป ฝั่งนี้นะ
อันดาโอ้ยจะแม่นเนาะ
เปรี้ยว
อาปากก่อนอาปากก่อน
ถ้าไม่เปรี้ยวนะเออ
ทำไงด้วย ไม่ให้หรอก ไม่ให้ดีกว่า
ม่วงมาเลยด้วยเยอะ
ไม่ต้องจุบ
เหมือนบ้านเธอ
อาปากก่อน ยิ้ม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 
ยิ้มยิ้มเขาบอกให้ยิ้มทำไงยิ้มด้วยพ่อบอกไม่รอเลยอันดา
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ฝั่งนี้นะ
ยิ้มก่อนยิ้ม
ทำด้วย
ยิ้มยังไงยิ้ม
ทำเร็วยิ้มก่อนยกสูง สูงเลยอาปากอาปาก
ยิ้ม
ยิ้มก่อนยิ้มดีๆยิ้มยิ้มยิ้มเออยิ้ม
อ๋อยิ้ม
โอ้ปาก
มีการยิ้มอีก
หมดแล้วหมดแล้วไม่ให้แล้ว ไม่ให้แล้ว ไม่เอาไม่เอา ไม่ให้ พอแล้ว พอแล้วไอ้ไม่ไม่ ไม่ให้
อะไรตามไปทุกวัน
โอ้
โอ้ ย
ไม่ให้หรอก ไม่ต้องดึงมือเลยไม่ให้
พ่อ ป้อนหนูหน่อยพ่อจ๋า
ไม่ให้
โอ้ยหิว
อาปากก่อนอาปากก่อนอาปากก่อน
อาปากอาปากยิ้มยิ้มด้วยยิ้ม
อาปากกว้าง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 
อาปากกว้างไม่เอา
สูงๆหน่อยอาปากดีเออ
เออเนาะ
โอ้เดี๋ยวสั่นสั่นเอา ไม่ต้องเอานิ้ว พักก่อน ไม่สวยเลย เอาสวยสวยสวย ยกมือด้วยยกมือด้วยสูงๆครับด้วย อ๋อเสียงไหม ไปดีกว่า ไปดีกว่า สวย เฮ้ย
เอ๊ะนั่นมันอะไรฮึอันดามีอะไรออกมาด้วยเอา เล่นเนอะพ่อกินด้วยเว้ย
ไม่ให้ ไปไหม
เอาจนได้อ่ะให้แล้วโอ้ยเนาะ
เอา
ผมกินด้วยเนาะ
ลดแล้วลดแล้ว
ผู้ไปหานางไกลๆเนาะอย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้อันดาแล้วปล่อยอยู่คนเดียว
ไปดีกว่า
ปล่อยอยู่คนเดียวดีกว่า
เงินหมดแล้ว อะไรอีกไม่มีแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
เด็กก็ยังเป็นเด็กนะคะ อันดาเนาะตัวโตเฉยๆอันดา เอา
เอาพอแล้วพอแล้วโอ้ยจอ ไม่เอา
เอา
ครับก่อนครับก่อนอันนี้อันนี้อันนี้นี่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  ครับก่อน ครับก่อน สวยๆหน่อยสวยๆอาปากอาปากอาปาก อาปากก่อน
ดูแก้มสะเทือนหมดเลย
ยกหัวกันยกหัวยกหัวแล้วยกหัวยกหัวเต้นเร็วเต้นเร็วเต้นเร็วไม่เอาไม่เอาเต้นก่อนเต้นก่อน โยกดีดีโยกดีดีเต้นเต้นเออเต้นดีดีโยกเต้นดีดีเต้นดีดี โยกด้วยเต้นดีเต้นดีดี ทำไมไม่จะดูในมือเลยนะ
ชอบมากอันดาเอ้ย
ไปละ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  ไปละ
เอา เตรียมแล้วค่ะเตรียมแล้วอันดา
ไม่เอาไม่เอา
นิสัยดูอะเตรียม เอาแล้ว
อ้ายแล้วจะหมดน้ำมัน
มาเลยนะ อันน่า เดินหน้าไปเลย
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
โอ้ไม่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 เอา เจ็บเจ็บเจ็บเอา
ตกแล้ว
ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเร็ว เกือบตกว่ะ ไปเฮ้ย อับปากเนี่ย
เอาจริงนะคะอันดาเอาจริงนะคะ
ตัวหน่อยให้แน่ไปเนาะ
เห็นไหมเนี่ยถอยไปเลยนะคะ
ลุกขึ้นเลย
เนาะ
ตีก่อนนะตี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 ก่อนนะ
ไม่รู้เป็นอะไร
เห็นไหมเบิ้ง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 
แล้วจะเบียดพ่อไปไหนลูกเอ้ย
ไปเลยนะไปเลยนะไป
นี่นะคะกลางวันไม่มีอะไรทำนะคะสองคนเขา
ไปละ
แกซื้อมาไว้
มา
ไปแล้ว
เอานะ
หมดแล้วมั้งเอาไปซื้อเอานี่ไปซื้อใหม่เอาไปซื้อใหม่มาไป
แกดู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 ก่อน แกดูเลย
ไปให้หมดนะไม่หมดไม่ต้องกลับมาไป
นี่นี่นี่
เอาห่อใหญ่
หมดโดนตก
รสดีเหรอ
ตามบอกแล้ว นี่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  ยิ้มก่อน ยก
แกล้งน้องอีกแล้วพ่อควานเนาะ
แกดูแกดู แกดู
แกะมือก่อนแกะมือ
แกดู
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
แกดูดิ
สุดแล้วมีอะไรไหมมือ
ไม่มี
<laughs> โดนหลอก
ไม่มีไม่มีโอเค
<laughs> แกะอีก
เดี๋ยวไปไหนอีก
<laughs> อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้คู่ซีเขาด้วยนะคะ
ครับก่อน สวยๆด้วย
สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะยิ้มก่อนยิ้ม
สวยๆ ครับก่อน
ยิ้มก่อนที่สูง
ยิ้มก่อน ยิ้มดีๆ
คู่ซีเขานะคะวันนี้
ครับด้วย ไปเลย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 